ก็สวัสดีทุกคนครับ เกมเปิดแล้วนะครับสำหรับเกม Audition Dance and Date Mobile ครับ เกม Audition มือถือปัดขวาหารักทำไมถึงมีคำว่าปัดขวาหารักใช่ไหมครับ เพราะว่าเวอร์ชันนี้ครับมีฟีเจอร์ Swipe Friend ครับ ฟีเจอร์นี้เมื่อเราเข้าเกมมาเราก็จะเห็นเลยนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะฟีเจอร์ใหม่นี้นะครับออกแบบมาเพื่อเกม Audition Dance and Date โดยเฉพาะเลยนะ ในแถบเครื่องมือตรงนี้นะครับถ้าเรากดตรงนี้ใช่ไหมครับปุ๊บอันนี้จะเป็นการปัดเพื่อเพิ่มเพื่อนนะครับ ถ้าปัดไปทางขวาก็คือตกลงนะครับปัดเพื่อเพิ่มเพื่อนเนาะแต่ถ้าเราปัดไปทางซ้ายนะครับ อันนี้ก็คือการแบบไม่เพิ่มเพื่อนเนาะ ก็จะมีปัดซ้ายกับปัดขวานะครับ แล้วทีนี้เราไม่อยากปัดนะครับ เราก็สามารถดูข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราอยากจะ add คนไหนเป็นเพื่อนหรือเปล่านะครับ ต่อมาเครื่องมือตรงนี้ครับฟันเฟืองเป็นเหมือนฟิลเตอร์เนาะว่าเรากรองหาอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น ขอบเขตการแนะนำนะครับ อันนี้เลือกไว้ว่าไม่จำกัดนะครับ และเพื่อนที่เราจะหานะครับเป็นเพศหญิงหรือชายนะครับ หรือว่าจะติ๊กไม่จำกัดก็ได้นะครับ ก็จะมีทั้ง 2 เพศเลย แล้วก็จะมีในส่วนของเป้าหมายแนะนำแล้วก็แท็กแนะนำนะครับ แล้วก็ในเครื่องมือสุดท้ายครับ ตรงนี้คือการ refresh นะครับเขาจะ refresh หน้านี้เนาะเพื่อแบบหาเพื่อนใหม่ๆว่าเราชอบคนไหนนะครับถูกใจคนไหนเราอยากจะเป็นเพื่อนด้วยนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูที่โปรไฟล์ได้นะครับ ในข้อมูลเหล่านี้นะครับเราก็สามารถทิ้ง message ส่วนตัวไว้ได้นะ แบบว่าอารมณ์เหมือนการแนะนำตัวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ message เรื่องงานอดิเรกส่วนตัวนะครับ ว่าชอบทำอะไรนะครับ มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ แล้วนอกจากนั้นครับมาดูที่รางวัลแนะนำนะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็น quest นะครับ อย่างเช่น เรามีเพื่อนที่แนะนำนะครับ add เพื่อนเนี่ยอย่างน้อย 5 คนนะครับ quest แรกก็จะเสร็จนะครับ ก็จะมี quest เรียงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ได้ของรางวัลยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆครับมีเพื่อน 10 คน 20 คน 30 คนอะไรเงี้ยเนาะมันก็เรียงไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดในฟีเจอร์ปัดขวาหารักนะครับที่ออกแบบมาเพื่อเกม Audition Dance and Date เลยครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการเล่นของเกมมั่งนะครับ ให้มาที่ Challenge ครับ แล้วก็ผมจะพาไปดู Story Mode ก่อนนะ Story Mode ก็คือการที่เราบุกด่านนะครับ แข่งขันกับ NPC ของเกมนะครับผม ซึ่งในเกมก็จะมีหลาย map ด้วยกันนะครับ นี่ของผมก็เปิด map ที่ 2 แล้วนะครับ แล้วนอกจากนั้นครับ แต่ละ map เนี่ยก็จะมีความยากนะครับอยู่ข้างล่าง ตอนนี้เป็น normal นะครับ ปกติเราก็จะมี Elite ที่ยากขึ้นไปครับ แล้วก็ที่ยากสุดๆไปเลยครับ ก็จะเป็นระดับ Master ครับ แล้วก็เมื่อเราปลดด่านแต่ละ map เนี่ยนะครับ ด้านขวาล่างนะครับ จะมี quest ภารกิจสะสมดาวครับ เพราะว่าในแต่ละด่านครับก็จะมีคะแนนเนาะว่าเราจะได้ 1 ดาว 2 ดาวหรือ 3 ดาวนะครับ ถ้าเราเก็บดาวถึงเป้าหมายแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถมากดรับรางวัลได้ตรงนี้ครับ เราก็จะได้เพชรแดงนะครับ นี่ ruby เนาะ เพชรแดง ruby ก็สามารถเอาไปซื้อแฟชั่นซื้อของสวมใส่ได้นะครับแปะลองเล่นให้ดูสักหน่อยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมถึงระดับบอสแล้วนะครับ เป็น map ที่2เนาะ แต่ละ stage นะครับเขาจะบอกเพลงเนาะว่าระดับความยากกี่นาทีความเร็วเท่าไหร่นะครับ และก็เป้าหมายคะแนนที่เราจะต้องทำในการผ่านด่านนี้ไปนะครับด่านนี้ก็ 118,000 คะแนนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กด ready เริ่มไปได้เลยครับ แล้วก็กด play ได้เลย แต่ว่าการ play เนี่ยก็จะมีค่า energy ด้วยนะครับที่เราต้องใช้เนาะ energy ก็สามารถใช้เพชรแดงในการซื้อได้นะครับ กด play ไปเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยแบบเนื้อเรื่องกันนะครับ ว่าการผจญภัยของนักเต้นของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นหลอดคะแนนข้างบนนะครับ ถ้ามันไปทางขวานะครับ ถ้ามันเลื่อนไปถึง 1 ดาวเนี่ยก็คือเราผ่านแล้วนะครับ อย่างน้อยๆให้ได้ 1 ดาวนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าทำให้ถึง 3 ดาวนะ เราจะได้เก็บ quest ดาวไปด้วยครับ ได้รับไอเทมเพชรแดงอะไรเงี้ยเนาะ ด้านขวาจอนะครับสามารถปรับมุมกล้องได้ครับว่าจะเป็นมุมกล้องนิ่งหรือว่าเอียงตามที่เราเต้นแบบนี้นะครับ และในโหมด Story นะครับจะมี mission อีกนะครับ mission เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับอย่างด่านนี้ใช่ไหมครับของผมเขาบอกว่าต้องเคลียร์ด่านนี้โดยการที่เรากด badge เนี่ยให้อย่างน้อยไม่เกิน 5 ครั้งนะครับถ้าเกิน 5 ครั้งเนี่ย mission นี้จะไม่สำเร็จนะครับ แต่ในส่วนนี้จะไม่เกี่ยวกับการผ่านด่านนะจะเป็น mission แบบว่าถ้าเราผ่านเนี่ยบางรอบเราก็อาจจะได้เป็นเพชรแดงนะครับบางทีก็จะได้เป็นเงินเดนเนาะแล้วก็สำหรับหลอด fever นะครับเมื่อเต็มแล้วเราจะเข้าสู่โหมด fever ครับมันจะสามารถทำให้เรากดทำคะแนนได้ต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับแบบเร็วมากเนาะอันนี้เราก็ชนะแล้วนะครับถ้าเราชนะเนี่ย NPC ด้านขวาจะล้มลงนะครับอันนี้ก็เป็นไอเทมที่เราได้รับรางวัลนะครับแล้วก็ mission clear ตรงนี้ครับถ้าเราสำเร็จนะครับบางรอบเราก็อาจจะได้เป็นเพชรแดงนะครับบางทีก็จะได้เป็นเงินเดนเนาะแล้วก็ในส่วนของเลเวลตรงนี้ครับตรงนี้เป็นหลอด EXP เนาะก็ใน Story Mode สามารถเก็บเลเวลได้ด้วยนะครับพาไปดูโหมดต่อไปดีกว่า Score Battle นะครับจะอยู่ที่ Challenge เหมือนเดิมครับเข้ามาที่ Challenge แล้วก็ Score Battle ตรงนี้ครับ Score Battle ก็คือการที่เราแข่งเก็บคะแนนกับคนอื่นนะครับเราสามารถดู top 100ตรงนี้ได้นะครับว่า 100 อันดับแรกเนี่ยเขาได้คะแนนที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ติด top 100 อันดับแรกนะครับเพื่อนๆจะได้มงกุฎอยู่หน้าชื่อแบบนี้ด้วยนะครับเท่ๆสวยๆไปเลยเนาะอันนี้คือมงกุฎอันดับที่1นะครับอันดับที่2ถึง10จะเป็นมงกุฎทอง อันดับที่ 11ถึง50นะครับจะเป็น silver อันดับที่ 51ถึงอันดับที่ 100ครับจะเป็นบอนสีทองแดงแบบนี้เนาะจะมีในส่วนของ friend ranking นะครับถ้าเรามีเพื่อนหรือว่า add เพื่อนแล้วนะครับ ranking ของเพื่อนก็จะขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาครับ my ranking ก็คือคะแนน ranking ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมครับในตอนนี้เดี๋ยวผมเลื่อนหาของผมก่อนนะคะแนนตอนนี้ของผมอยู่ที่ 33,000เองนะครับและข้างล่างจะเป็นข้อมูลเพลงตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆกดเล่นเนาะความเร็วอยู่ที่ 148 เลยเพลงนี้ยากนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าอยู่ที่ระดับ hard ด้วย และก็เป็น 4 คีย์นะไม่ใช่กดแค่ 2 คีย์ซ้ายขวานะครับจะมีเอียงซ้ายกับเอียงขวาด้วยนะครับลองกดเล่นเข้ามาครับเราก็จะเจอการ battle score กับผู้อื่นครับแต่ทีนี้การกด 4 ทิศแบบนี้เนี่ยผมอาจจะยังไม่ค่อยคล่องนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปฝึกก่อนนะครับ <laughs> ปึ๊บปึ๊บ ต่อมาจะพาไปโชว์สเต็ปนะครับในการเล่นกับผู้อื่นหรือว่าเล่นกับเพื่อนเล่นกับคู่รักก็ได้นะครับมาที่ Play ครับแล้วก็มาที่ Dancing Hall ครับ Dancing Hall ก็เหมือนกับว่า Multiplayer ครับเล่นกับคนอื่นได้นะครับโดยการที่เราสามารถเข้าไปเล่นกับห้องคนอื่นได้ หรือว่าเราจะสร้างห้องเองก็ได้ครับก็มีหลายโหมดให้เลือกเล่นมากมายครับไม่ว่าจะ Dance Battle การเต้นแบบ Couple หรือว่าคู่รักครับเล่นแบบ Bubble ปัง Club Dance อื่นๆอีกมากมายครับและก็สามารถเลือกเล่นได้ด้วยครับว่าเล่นแบบคู่รักหรือว่าสมาชิก fam ของเราครับเพลงใหม่ๆภายในเกมนะครับก็มีให้เลือกฟังเลือกเล่นเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ผมพามาดูคู่รักนะครับ ก็เป็นการจับคู่เต้นกับคู่รักนะครับเต้นโชว์ความหวานฟินๆสุดๆไปเลยครับเล่นได้มากสุดก็คือ 3 คู่ด้วยกันนะครับก็จะมีทีมสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวครับเพราะว่าในห้องเนี่ยสามารถจุได้มากสุด 6 คนเนาะเพื่อเก็บคะแนนแล้วก็ชนะคู่อื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นโหมดที่แนะนำนะครับอยากให้เพื่อนๆมาลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ด้านซ้ายจอตรงนี้ครับยังมีในส่วนของการ dating ด้วยครับสามารถเลือกได้ว่าเราจะหาคู่เดทนะครับอายุประมาณเท่าไหร่กรุ๊ปเลือดครับแล้วอยู่ภูมิภาคไหนกรุงเทพภาคกลางเหนือใต้ออกตกนะครับก็สามารถเลือกไปได้เลยครับแล้วก็ความสนใจหรือว่างานอดิเรกนะครับก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับท่องเที่ยวภาพยนตร์เพลงหรือว่าเกมครับมีให้เลือกมากมายครับโหมดที่ชอบเล่นบ่อยๆนะครับแล้วก็เวลาที่ออนไลน์เนาะว่าประมาณกี่โมงอะไรประมาณนี้ครับก็สามารถเลือกคู่ dating ตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็นอกจากนั้นครับคู่รักโหมดนะครับจะยังมีอยู่ในส่วนของ community ด้วยนะครับจะอยู่ตรงนี้เนาะเข้ามาเลยนะครับจะมีการแบบว่าตอนนี้นะครับเราเป็นคู่รักกับใครอยู่ตอนนี้ผมไม่มีเนาะจะอยู่ในส่วนของหน้าการสารภาพรักครับแล้วก็การจากลาก็คือแบบว่าเลิกกับคู่รักนะครับก็จะมีประวัติบอกอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมต่อไปก็จะพามาดูในส่วนของ fam ครับจะอยู่ใน community เหมือนกันนะครับ fam ด้านขวานี้นะ fam ก็คือการสร้างแก๊งนักเต้นสุดเจ๋งนะครับในการแชร์ item พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์การเต้นกันได้ครับเราจะสร้าง fam เองก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าร่วมกับ fam อื่นๆครับสมมุติว่าเราสร้างเองใช่ไหมครับเราก็สามารถเลือกข้อมูลของ fam เราได้ครับอย่างเช่นอายุสมาชิกใน fam นะครับ ต้องการประมาณที่เท่าไหร่นะครับก็ใส่ไปได้10 ปี 20 ปี 30 ปีเนาะแล้วก็ภูมิภาคนะครับว่าเน้นไปที่ภูมิภาคไหนนะครับไม่ว่าจะกรุงเทพภาคกลางตะวันออกตะวันตกภาคเหนือภาคใต้อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลใน fam นะครับเราสามารถกดรางวัลเช็คชื่อได้ทุกวันนะครับก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆหา fam อยู่นะครับเราจะได้สิทธิประโยชน์หลายอย่างเลยแล้วก็เข้ามาเช็คชื่อทุกวันครับเราจะได้รับ item ด้วยนะแล้วก็จะมีในส่วนของ effect buff ต่างๆครับนี่อย่างข้อมูล buff นะครับก็จะได้รับ EXP มากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับได้เด่นเงินในเกมมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของ NPC Score Bonus ครับมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ตามระดับ buff ของแต่ละ fam ที่เพื่อนๆอยู่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการอาสาครับอาสาสร้าง mark นะครับให้กับ fam หรือว่าสนับสนุน buff ต่างๆนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันหรือว่าสนับสนุนการพัฒนาของ fam ครับผมแล้วก็มีในส่วนของร้านค้า fam ด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่สนใจเล่นนะครับก็แนะนำให้หา fam อยู่ด้วยนะจะได้ไม่เหงาจะได้มีเพื่อนเล่นไปพร้อมกันครับต่อไปผมจะพาไปดูในส่วนของ shop นะครับในโหมดแฟชั่นเนาะก็อยู่ที่ Avatar Shop ครับเรามาดูร้านค้ากันดีกว่าว่ามีเสื้อผ้าหน้าผมสวยงามอย่างไรบ้างนะครับซึ่งในเกมเนี่ยมีให้เลือกชุดแฟชั่นนะครับมากกว่า 100 สไตล์ขึ้นไปเลยทีเดียวครับอย่างแรกนะครับจะมีในส่วนของการแบบ discount ด้วยสินค้าลดราคาอยู่ตอนนี้นะครับหรือว่าในส่วนของสินค้าใหม่ครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า costume แฟชั่นใหม่ๆนะครับตาม season หรือว่าตามฤดูกาลของเกมครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเลื่อนลงมาครับยังไม่จบที่รองเท้าครับยังมีแบบเซตด้วยนะครับที่แบบว่าเขาจัดเซตมาให้เราแล้วเราจะซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับจบในครั้งเดียวเลยเดียว และนอกจากนั้นครับยังมีการตกแต่งหน้าตามากมายให้เลือกตกแต่งครับในส่วนของ hand นะครับมือเราจะเลือกถืออะไรนะครับอันนี้ก็ใส่เข้าไปได้นะครับนี่ไมโครโฟนครับผมหรือว่าจะใส่ถุงมือแมวเหมียวแบบนี้ก็ได้ครับมีกระเป๋าให้สะพายด้วยนะกระเป๋าให้เลือกเยอะเลยกระเป๋าหมีกระเป๋ากระต่ายแมวอะไรพวกนี้เนาะน่ารักแบบชิคๆไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต่อมาครับสัตว์เลี้ยงมีสัตว์เลี้ยงแยกอีกด้วยนะเนี่ยนี่ตัวอะไรครับมังกรไดโนเสาร์ด้วยโห แล้วก็จะมีในส่วนของแท่น DJ ครับแท่น DJ ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันครับนี่มีแบบรถด้วยนะครับผม ต่อไปครับมาที่ตกแต่งครับก็จะเป็นออร่าต่างๆนะครับรอบตัวเราแบบว่าเราชอบแบบไหนก็สามารถเลือกไปได้เลยครับนอกจากนั้นยังมีอีโมจิครับผมน่ารักน่ารักด้วยแล้วก็มีการแสดงท่าทางครับผมหรือว่า action เนาะแบบว่าถ้าเราซื้อ action เนี่ยก็จะมีท่าทางในการเล่นมากขึ้นครับนี่ I'm sorry โอ้โหผมชอบนี้มากเลยไว้ขอโทษง้อเพื่อนหรือว่าง้อแฟนได้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเจ๋งเลยครับแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับอย่าลืมเช็คที่จดหมายนะครับเขาจะมีของแจกเต็มเลยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกม Audition Dance and Date นะครับเป็นเวอร์ชันมือถือเนาะลิงก์เกมอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้แอดไปแล้วครับสวัสดีครับ